ถ้าคุณมีกำลังผ่อนและยังผ่อนไหวใส่ไปก่อนผ่อนไปก่อนไอ้ที่เขาแค่พักพักดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะเมื่อเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปบวกเงินต้นเข้าไปจะให้เห็นครับว่าคุณผ่อนมาประมาณปีกว่าเนี่ยดอกแม่งกินหมดเลยสามเดือนนั้นแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เก็บคุณตอนนี้ไงเขาไปเก็บคุณตอนช่วงท้ายสัญญาถ้าเกิดเป็นแบงก์ออมสินบางคนชอบคิดว่านี่คือโอกาสบางคนคิดว่าฉันจะต้องรับสิทธิ์ทั้งทั้งที่ตัวเองผ่อนไหววันนี้ผมได้ยินบางคนที่เขาแนะนำว่าเอ้ยมีสิทธิ์แล้วใช้สิทธิ์เลยเก็บเงินสดไว้ก่อนนู่นนี่นั่นผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณมีเงินสำรองเพียงพอแล้วแล้วก็ดูว่างานของคุณน่าจะไปไหวอยู่ในอีกสามเดือนนี้แนะนำครับผ่อนปกติครับยกตัวอย่างให้ดูนะฮะสินเชื่อบ้านอันนี้ยกตัวอย่างแค่สินเชื่อบ้านนะผมเอาตัวเลขให้ฟังคร่าวๆนะสมมุติว่าบ้านนะฮะราคา สองล้านบาทผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยประกอบไปด้วยเงินต้นนี่ผมทำเลขกลมๆนะโดนเงินต้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุณจะโดนดอกเบี้ยไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบ บาท เงินต้นนี้คืองวดแรกนะผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยโดนดอกไป หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณเห็นไหมครับว่าเงินต้นที่ไปลดอีเงินสองล้านเนี่ย พันกว่าบาทแค่นั้นเองดอกเบี้ยมันเยอะมากโดนต้นแค่นิดเดียวสมมุติว่าผ่อนไปแล้วเดือนที่สิบสองก็คือครบหนึ่งปีดอกเบี้ยเดือนที่สองจ่าย หนึ่งหมื่นสี่พัน โดนดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ โดนต้น หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทยอดหนี้คงเหลือผ่านมาแล้วนะผ่อนมาแล้วหนึ่งปีนะ หนึ่งจุดเก้าแปดหนึ่ง ล้านเงินต้นคือที่สองล้านผ่อนมาแล้วครบสามปีนะสามสิบหกเดือนสังเกตไหมยอดคงเหลือหนี้ของคุณเนี่ยลดลงน้อยมากเลยนะนี่ให้สังเกตก่อนนะเดือนที่หกสิบปีที่ห้าคุณเจอวิกฤตโควิด แล้วคุณได้สิทธิ์หยุดคุณจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ โดนเงินต้น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ยอดหนี้คงเหลือคือ หนึ่งจุดแปดเก้าสอง ล้านให้คุณดูครับดอกเบี้ยที่คุณเสียต่อเดือนประมาณ หนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถ้าวันนี้ครับ คุณพักชำระหนี้ดอกเบี้ยต่อเดือนตรงนี้ยังโดนคำนวณอยู่นะครับสมมุติว่าคุณพักชำระนะฮะสามเดือนคูณสามเข้าไปอันนี้คือดอกเบี้ยที่คุณจะต้องโดนเก็บสามเดือนบวกกับคงเหลือฮะจะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสองเจ็ด ครับ คุณเห็นอะไรไหมฮะ หนึ่งจุดเก้าสองเจ็ด หนึ่งจุดเก้าสองแปด ครับใครเห็นตัวเลขนี้แล้วคุณคุณอึ้งมั้งครับเท่ากับว่าเดือนที่หกสิบนะฮะคุณผ่อนตามปกติยอดหนี้คุณเหลือเท่านี้แต่คุณแค่พักชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยสามเดือนครับสามเดือนดอกเบี้ยที่คุณพักไปเป็นเท่านี้ครับทำให้เงินต้นคุณครับถูกย้อนหลังไปหนึ่งปีหกเดือนคุณหยุดพักแค่สามเดือนนะ แต่เท่ากับว่าคุณเสียเวลาการผ่อนมาแล้วหนึ่งปีหกเดือนครับคุณผู้ฟัง สิ่งที่ผมจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่ไหว แล้วคุณ หยุด พักชำระเพื่อให้เพิ่มสภาพคล่อง อันนั้นผมเห็นด้วยครับแต่ถ้าวันนี้คุณไหว คุณจงไปผ่อนเหมือนเดิม อย่าคิดว่านี่คือโอกาสเพราะเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยของคุณจะรวมและเท่ากับเมื่อคุณผ่อนไปงวดที่สี่สิบสอง แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เก็บคุณตอนนี้ไงเขาไปเก็บคุณตอนช่วงท้ายสัญญาถ้าเกิดเป็นแบงก์ออมสินแต่ผมแค่อยากจะทำให้คุณเห็นว่าไอ้ที่เขาแค่พักพักดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะเมื่อเอาดอกเบี้ยเนี่ยไปบวกเงินต้นเข้าไปจะให้เห็นครับว่าคุณผ่อนมาประมาณปีกว่าเนี่ยดอกแม่งกินหมดเลยสามเดือนนั้นเทียบเท่ากับว่าคุณเนี่ยมีเงินต้นเท่ากับปีกับหกเดือนที่แล้วผมแค่จะเปรียบเทียบว่าถ้าคุณจะเหนียวหนี้คิดดูดีๆเพราะไอ้ดอกเนี่ยสามเดือนเนี่ย คุณไม่จ่ายมันเทียบเท่ากับหนึ่งปีหกเดือนประมาณโดยประมาณถ้าเงินต้นสองล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจ่ายไหวอย่าเหนียวหนี้จ่ายเถอะแต่หลักคิดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันไปโปะตอนสามเดือนสุดท้ายคุณจ่ายเพิ่มตอนสามเดือนสุดท้ายเพราะเขาเป็นดอกทำดอกเบี้ยตั้งพักไว้ก่อนสิ่งที่ผมอยากบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดคุณได้รับผลกระทบ แล้วคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์ คุณใช้สิทธิ์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบอย่าใช้สิทธิ์เลยครับ ให้คนอื่นเขาใช้สิทธิ์เหมือนเงิน ห้าพัน บาทคุณไม่ได้รับผลกระทบแล้วคุณจะพยายามไปลงทะเบียนเพื่อได้เงิน สงสารคนที่ เอ่อเขาควรจะได้เงินแต่ไม่ได้เงินนะผมเลยคิดว่าอย่าใช้ช่องว่างตรงนี้นะฮะมาทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของคุณหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมยังย้ำเสมอเป็นหนี้ก็ต้องใช้ถ้าวันนี้คุณใช้ไหวคุณใช้ครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ไม่ไหว เจรจาครับเขาไม่ให้คุณพักชำระหนี้ก็เจรจาจนกว่าจะพักชำระได้โดนทัวร์ก็ไปหน่อยศาลไปก็ต้องไป มันมีแค่นี้เองครับการเป็นหนี้ฮะ อย่าเครียดเพราะความเครียดมันจะทำให้คุณพลังงานตก พอคุณพลังงานตกสิ่งที่เกิดขึ้นคือรายได้คุณจะลดลง ความเป็นไปไม่ได้จะเกิดขึ้นในชีวิตทันที สิ่งที่ผมอยากบอกคุณครับ วันนี้ผมมาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นให้คุณฟัง ให้คุณรู้ครับว่าคุณอยู่ในสถานะไหน คุณจ่ายไหวจ่ายคุณจ่ายไม่ไหวเจรจาเจรจาไม่ได้ไม่ต้องกลัวสุดท้ายไปเจอกันในศาล